สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเยี่ยมชมร้านลาบสารคามเหมือนเดิมครับ วันนี้เรามาดูแม่ค้าว่าทำเมนูอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ ครับ เรามาชมฝีมือแม่ค้ากันเลยนะครับ ครับเมนูแรกนะครับ นี่โอ้โหครับ
อ่อมเนื้อ
น่าจะเป็น แกงอ่อมเนื้อนะครับร้อนๆเลยพี่น้องดูครับ ถุงใหญ่ๆยั่วๆเลยนะหอมกลิ่นข้าวคั่วมาตำหูดังเปี้ยเลยนะครับ ตัวนี้ก็คอหมูย่างนะครับ อร่อยอร่อยเลยนะครับ เมนูที่สองนะครับ เมนูที่สามลาบอะไรครับนี่ลาบอะไรครับ
ลาบปลาดุกค่ะ
ลาบปลาดุกครับพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวแสบๆครับพี่น้อง ตัวนี้ก็น้ำจิ้มขมแท้แน่นอนครับ ตัวนี้ พี่น้องน้ำจิ้มขมครับ นี่ครับ เมนูที่สี่ตำไทย ตำไทยแน่นอนครับ พี่น้องตำไทยเด้อพี่น้องเด้อ มาดูข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆด้วยนะครับ มีหรือเปล่าไม่รู้โอ้
นี่ค่ะ
ร้อนๆเลยครับไอทวนๆเลย พี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็เป็นลาบหมูนะครับเนาะ
ลาบหมูค่ะ
นี่ครับเมืองนี่ลาบหมูนะครับลาบหมูนะครับแม่ค้าเฮากำลังเฮ็ดอยู่นะครับเนาะ มาเยี่ยมเฉยๆนะครับ วันนี้มันมาไม่ทันตอนทำนะครับ โอ้โห ดูที่พี่น้องว่าขายดีไม่ดีมาชมนะครับ
หมูค่ะ
ลาบหมูนะครับ พี่น้องครับข้าวเหนียวห่อนๆนะเบิ่งแม่ค้าเพิ่นสิตัก
ข้าวเหนียวค่ะ
ขายก็ขายถุงละ10 บาทถุงก็ถุงแบบใหญ่จับก็จับหลายนะครับเบิ่งเด้อ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง กินผู้เดียวตาสวดเลยพี่น้องเด้อ ตาสวดเลยกินนั้นมากินตาสวดเลย
กินผู้เดียวตาสวด
ตาสวด ครับถุงละ10 บาทเบิ่งเด้อพี่น้องเป็นตารวยบ่คนขาย
10 บาทค่ะ
หลายเด้อครับพี่น้องเบิ่งผมเวลาคลิปผมกินเด้อครับเด้อ นี่ครับถุงละ10 บาทนะครับตัวนี้ นี่อาหารอีสานในค่ายอดิศรนะครับใครผ่านไปผ่านมา แวะมาได้นะครับถ้าไม่ขี้เกียจนะครับ มาพี่น้องได้ฝากเป็นกำลังใจในคลิปด้วยนะครับตอนนี้ปล่อยไป2คลิปนะครับก็ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับชมเนาะนะครับ น่าจะประมาณ1,000 ซับได้แล้วนะครับ2คลิป มาเยี่ยม บรรยากาศ
ค่ะ
หมดเรียบร้อย นี่ครับฝากด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อ
ร้อยค่ะ โอ้ยจะตำบักหุ่ง
ฝากมาอุดหนุนแหน่ลูกค้าผู้อยู่ในค่ายอดิศรม.4
ปูปลาร้า
ม.5นะครับ
คุยเอาคนเดียวจะห่อก่อน
ม. 22 ม.1นะครับมาให้เบิดนะครับ
คุยเอาคนเดียวจะห่อก่อน
เบิดแหละ ตัวนี้เมนูก็สิต้มอิหยังนี่ โอ้พี่น้องเลยสงสัยเพิ่นสิ เมนูไก่แท้พี่น้องตัวนี้เอ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้
โครงไก่
นะครับมื้อนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปสั้นๆเยี่ยมชมร้านลาบสารคามนะครับ เมนูอาหารอีสานนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ปูปลาร้ามะละกอประจันหรอ
แล้วก็ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้อ้ายคนศรีสะเกษนะครับเพจเสียงมิวสิกศรีสะเกษและเพจ Facebook ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีอยู่ดีมีสุขสู่คนครับ